สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะ วันนี้เรากลับมาเกม onmyoji arena นะใน part ที่ 9 28 29 หรือ 28 จำไม่ได้ไม่แน่ใจนะ โอเคนะ เรามากดหาแมตช์กันเลยฮะรอบนี้ไม่รีรออะไรแล้วทั้งนั้นนะ เสียงผมอาจจะแปลกไปนิดนึงนะ ต้องขออภัยนะ พอดีว่ารอบแล้วไปดูถูกอากาศหนาว <laughs> รอบแล้ว part แล้วผมบอกว่าอากาศแม่งไม่หนาวเลยนะ แม่งมาตอนนี้ปุ๊บคืออากาศหนาวเลยฮะ เสียงก็เลยอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะ ผมก็ไม่ชินกับตัวเองในเสียงนี้เหมือนกันนะ <laughs> เอาจริงๆก็ไม่ชินเหมือนกัน part นี้ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวอะไรนะ เรามาเล่นเป็น last pick ดีกว่านะ เหลือตำแหน่งอะไรเดี๋ยวเราเล่นเองช็อตนี้ ช่วงนี้อาจจะเล่นกระตุกกระตุกนิดนึงนะ ต้องขออภัยนะ ผมปรับภาพค่อนข้างจะต่ำลงมาระดับหนึ่งนะฮะ นั่นเหลือตำแหน่งป่าให้เล่นจริงๆด้วย ตัวป่าที่ยังไม่ได้เล่นก็มีอิซึมาเดะตัวหนึ่งนะ แล้วก็ลูเคียนะ แต่ว่าลูเคียผมไม่นับแล้วกัน เพราะว่าเป็นตัวละครจากอนิเมะนะฮะแต่จริงๆเอาตัวซามูไรไปเล่นป่าก็ได้นะ เดี๋ยวเราเล่น ไคราชิไหมฮะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกัน ผมว่าเล่นได้ ผมว่าเล่นได้ ก๊อปรูนชาวบ้านครับผม เฮ้ยนี่เสียงผมอุ้ยอุ้ยขออภัยนะ <laughs> อย่างที่บอกนะ คือเป็นหวัดนะ คือเป็นหวัด มันเป็นแบบเขาเรียกไงภูมิแพ้นะ ต้องขออภัยด้วยนะ ไทชาคุเทนไปบนแน่เลยวะโอเทนงูไปกลาง แล้วก็ โฮโอกะน่าจะเป็น support นะฮะ เฮ้ยช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมเล่นตัวป่าบ่อยมากเลยฮะ เล่นตัวป่าเราเล่นตัวป่ามากี่ part แล้ววะ เออว่าเล่นตัวป่ายาวเลยว่ะ เดี๋ยวต้องหาแนวทางในการเล่นใหม่แล้ว ตัวละครใหม่ก็มีนะที่ออกมาในช่วงนี้แต่ว่ามันเป็นตัวละครจากกิจกรรมนะผมยังไม่ได้ ตัวละครตัวนี้จะมีเขาเรียกไงมี2ฟอร์มนะ ก็คือฟอร์มที่แบบว่าสามารถตีระยะไกลแล้วก็ตีระยะประชิดนะ เดี๋ยวรอ skill มาให้ครบก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีนึงแล้วกันนะ เฮ้ยแต่จะว่าไปตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้ skill เขาเยอะเท่าไหร่นะเนี่ย จะอธิบายงงหรือเปล่าวะอันนี้ ที่แน่ๆ passive ผมไม่รู้แล้วมันคืออะไร <laughs> ที่แน่ๆ passive ผมไม่รู้แล้วอันนี้ต้องขออภัยนะ อย่างที่บอกนะผมไม่ได้เล่นองมิจิบ่อยขนาดนั้นนะ อันนี้ต้องขออภัยนะ อาจจะไม่แน่นเท่าไหร่ โอเค skill มาครบแล้ว นี่ในส่วนของนี้ก็จะเป็นฟอร์มที่1นะ ก็คือการโจมตีระยะประชิดนะ ก็ skill 2ก็อย่างที่เห็นในเมื่อกี้นะ ก็คือน้องเขาจะสร้างความเสียหายเป็นวงกลมรอบๆนะ นี่เดี๋ยวกดให้ดู นี่อย่างนี้นะ แล้วก็ส่วน skill 3ก็จะเป็นดึงเชือกนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าดึงโดนใครก็จะพุ่งไปหาคนนั้นนะฮะ ส่วน passive น่าจะเป็นสร้างเกราะนะฮะของร่างโจมตีระยะประชิดนะ ส่วนอันนี้นะเป็นโจมตีระยะไกลนะฮะ ก็ skill 2ก็จะชาร์จได้นะ แล้วก็เพิ่มระยะนะการโจมตีนะ แล้วก็ให้หุ่นเชิดพุ่งเข้าไปนะ โจมตีศัตรูนะ ส่วน skill 3ก็จะเป็น skill ข่วนอย่างนี้นะ นี่อย่างนี้ ก็แค่นั้นแหละ <laughs> แต่มันเอาไป combo กับ skill 2อีกทีนึงนะ ก็คือนี่อย่างนี้ มันจะชาร์จนะฮะ แล้วก็เล็ง แล้วก็ปั้งไป แล้วก็ skill 3อีกทีนึงปุ๊บ มันก็จะพุ่งมาข่วนอย่างนี้นะ ส่วน passive ของโจมตีระยะไกลผมไม่รู้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็นการโจมตีธรรมดา น่าจะเขาเรียกไง การโจมตีธรรมดาน่าจะเร็วขึ้น รุนแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ต้องขออภัยนะ แล้วทำไมป่าเข้ามาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว carry เราหลุดเหรอ ได้วะเนี่ย โอ้ยตาย <laughs> เอ้ยแต่ก็ได้อยู่แหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มใหม่ฮะ ชิวๆ อย่างน้อยก็ดีกว่าให้น้องซับเขายืนจ้องหน้ากับ carry เขากับอะไรนะ support ฝั่งตรงข้ามอะน้องเขาน่าจะโดนกดน่าสงสาร <laughs> ต้องทำการช่วยเหลือโดยการแลกกับชีวิตเรา นี่ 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 อื้อ อื้อ ควร สะบัด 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 อื้อ ได้ สวย สุดยอดเพื่อน เฮ้ย เราก็ทำได้นี่ว่า เฮ้ย ถอยเพื่อน ไอตัวป่าเข้ามา อัพอะไรดีวะเนี่ยกู <laughs> ผมว่าน่าจะอัพ2แล้วก็3นะ ตามมา อย่างนี้นะ ผมว่าเดา เฮ้ย ไม่มาว่ะ เฮ้ย แต่โอเทงูอยู่นี่ ชึบ เอาเลยเพื่อน ยังไง ยังไงดี เอ้ย สวยเพื่อน เออเนี่ย passive ตัวนี้มันจะได้โล่เห็นป่ะ เฮ้ย ก็ถูกต้องนี่หว่าเรา <laughs> เลือดเราน้อยเพื่อน จะบอกเพื่อนยังไงดีวะ ว่าเลือดเราน้อย เฮ้ย ตอนนี้ผมอาจจะพูดน้อยนิดนึงนะ ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ คืออย่างที่บอกไปอะ คือเล่นตัวป่าบางทีมันก็นะ มันก็ <laughs> เหงาๆหน่อยอ่ะ วันๆแม่งคุยแต่กับขี้ป่า โอ้ย เฮ้ย โฮโอ โฮโอ เพื่อน อื้อ ชก ยังไง ไอไก่ตัวเนี้ย อื้อ <laughs> เดี๋ยว ไม่ได้ toxic นะ คือไม่ได้จะว่าเขา แต่คือแบบตัวละครเขาเป็น เขาเรียกไง สัญลักษณ์ตัวละครเขาเป็นเหมือนแบบเป็นนกฟินิกซ์ไง มันเป็นนกอ่ะ <laughs> มันก็เลยเหมือนแบบมีตัวเหมือนตัวละครเหมือนเป็นไก่อ่ะ ว้า เดี๋ยว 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 โอ้ย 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 skill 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 โอ้ย โอ้ย โดน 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 อะไรวะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห มันหลากหลายจังวะ เออ เดี๋ยว โอ้โห กระตุก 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 กระตุกจัดเลย อย่างที่บอกนะช่วงนี้ โทรศัพท์ผมคือแบบ <laughs> โดนแบบมี skill อะไรเข้ามาแบบนัวๆนิดนึงนี่คือแบบไปแล้วฮะ ความกระตุกคุยได้แต่กระคีบเท่านั้น ตอนนี้ วาย เอา warp ไปด้วย เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย อิซุมาเดะ มันชื่ออะไรนะ ชื่อ อิซายะ <laughs> อิซายะ อย่าทำอย่างนี้กับเราดิเพื่อน มาฟาร์มก่อน ไม่ได้แล้ว เสีย เฮ้ย น้องซับ อย่ายุ่งกะ <laughs> จะวางวง skill ทำไมเพื่อน จะล่าแล้วเหรอ ไม่ให้นะ เฮ้ย มันไม่โดน <laughs> พุ่งเลยเลย เฮ้ย อิสยะวางดีๆนะเพื่อน ไปอะ ไปอะ ฮะ ไปจริงเหรอ <laughs> อุ้ย เทคนิคอะไรกัน อุ้ย หลอกทั้งศัตรูก็ได้ หลอกพวกเดียวกันก็ได้ เฮ้ย ทำอะไรเพื่อน ไข่นายมันเปราะนะ เออ ตายสอง ตายสองแล้ว ตายสองแล้วบวก เอ้ย บวก เอ้ย ตุก อย่าพึ่ง ใจเย็น มะขามป้อม เอ้ย <laughs> อุ้ย เราได้ carry ด้วยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเรานี่เอง โอ๊ย เดี๋ยว ตุก ตุก โอ้โห เอฟเฟกต์น้ำมันอลังการเกินเรื่องยังไง <laughs> อุ้ย โทรศัพท์ ไม่ไหวละ โทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์มือถือ โอ้ยแย่แล้วเฮ้ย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 ไทชะไทชะ ยังไง เข้าไหมวะจริงๆมันควรจะแรงกว่านี้ป่าวะ <laughs> ผมเคยเห็นคนเล่นเหมือนมันจะแรงกว่านี้นะ บาปเย้ยขอโทษ โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 มีอะไรเกิดขึ้นไม่รู้ตกใจไว้ก่อน เฮ้ยมานาฉันไม่มีแล้วมานาฉันจะหมดแล้ว โอ้ยเพื่อนนัวกันยับยับเลยเฮ้ย โอ้โห ตีป้อมดีกว่าเพื่อนเอาป้อมเอาบ้านเอาบ้านเอาบ้านดีกว่า ตี วายวายอย่าดึงฉันมา อย่าขอโทษยังไม่เตะ <laughs> ยังไม่เตะคือเด้ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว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 ยังอยู่เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตุกด้วยทำอะไรเนี่ย <laughs> ทำอะไร แล้วรอดได้ยังไงวะเนี่ยอุ้ยปาฏิหาริย์ชัดๆอุ้ยตีป้อมตีป้อมคะแนนตีป้อมคุณต้องมาแล้วช็อตนี้สักหน่อยแหละ ป้าบเย้ จีจี โอ้ยถือว่าเป็น map ที่ดีนะฮะตอนนี้ คือไม่ลำบากเลยอ่ะคือ <laughs> คือทีมเขาเดินอะไรเองหมดเลยคือไม่ลำบากไม่เหนื่อยเลยอ่ะเราก็เล่นมั่วๆของเราไป ทีมเราเล่นดีเลยทีมเราเล่นดีอ่ะโอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับน้องหุ่นเชิดนะฮะไม่รู้ว่าชื่ออะไรชื่ออะไรนะ ไคราชินะฮะตัวนี้เลยนะฮะโอเคครับเรามาดูทางด้านของประวัติตัวละครตัวนี้กันบ้างนะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ น้องเขาจะโชว์ MVP ยังไงมี skin อะไรบ้างนะฮะเรามาดูทางด้านของ skin กันก่อนแล้วกันนะนี่เป็น skin original เขาอะนะแล้วก็อันนี้เป็น skin เป็น skin ย้อมสีนะอันนี้เฮ้ยแต่ skin ย้อมสีสวยนะเนี่ยอันนี้เป็นร่างอีโวเขานะเป็นร่างอีโวน้องเขาโอเคอันนี้ก็เป็นร่าง rare เป็นร่างกิจกรรมไหนก็ไม่รู้นะ อุ้ย อันนี้ก็สวยนะฮะเนี่ย อันนี้เป็น skin โอ้โห BP อุ้ย ร่างนี้ก็เป็นแบบสวยเลยดนตรี อันนี้แบบ โห น่ารักจังอันนี้เป็น skin ฤดูกาลนะเป็นของ S16 นะฮะ อันนี้ก็เป็น skin ย้อมสีของ skin ฤดูกาลที่ <laughs> โอเคครับมาดูกันว่าถ้าเราจิ้มตัวละครตัวนี้แล้วน้องเขาจะโชว์ท่าทางยังไงนะฮะจิ้มหัวเลยได้ทุกรอบ
うるさいやつがまた来たよ。
เอาชี้หน้าด้วย <laughs> แต่ผมก็สนใจตัวประวัติตัวละครตัวนี้มาสักพักแล้วนะน่าอ่านอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าคือเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนเชิดใครอ่ะคือน้องคนนี้เป็นตัวหลักหรือว่าตัวข้างหลังเป็นตัวหลักหรืออะไรยังไงทำไมงง <laughs> อันนี้ก็ต้องมารออ่านประวัติกันนะ
危ないよ。
น่าจะมีแค่นี้หรือเปล่ามีแค่สองอย่างหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ
私。
โอเคมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้ได้ MVP นะเขาจะโชว์ท่าทางยังไงนะ โอเคเดี๋ยวเรามาอ่านประวัติตัวละครตรงนี้กันบ้างนะยาวไหมเนี่ย หุยสั้น โอ้ อ่านเลยแล้วกันนะ เจ้าคือหุ่นเชิดที่สมบูรณ์แบบที่สุด ชายชราบ้าคลั่งนั้นพูดประโยคนี้กับข้า ขณะคืนหัวใจหุ่นเชิดให้ข้า ตึกตัก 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 มันอยู่ในร่องอกของข้า ชิ้นส่วนที่เต้นตึกตักรอบทิศทาง นี้ชื่อว่าความสุขของชีวิตงั้นเหรอ ข้ามองชายชราบ้าคลั่งอย่างข้องใจ เขากำลังผ่าร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวคนนั้นไม่ขยับตัวแล้ว ทั้งร่างเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ถ้าข้ามอบหัวใจให้นาง นางจะดีใจไหมนะ ข้าคิดที่จะควักหัวใจหุ่นเชิดออกมา เจ้าโง่ เจ้ากำลังทำอะไรอะ ผู้เฒ่ากระโจนมาหาข้า ข้าสัมผัสได้ถึงความประสงค์ร้ายและอันตรายจากตัวเขา เขาล้มลงจากพื้น ข้าผลักตัวผู้เฒ่าออก ค่อยๆพยุงหญิงสาวขึ้นมา เจ้าช่างสวยน่ามองเหลือเกิน แต่หน้าอกที่ถูกผ่าออกของเจ้าหายไปซึ่งหัวใจ ข้าจะมอบหัวใจครึ่งหนึ่งให้กับเจ้าก็แล้วกัน หากเจ้าขยับตัวได้ เจ้าจะยิ้มให้ข้าหรือเปล่านะ ข้าเหมือนกับจะสูญเสียพลังในการควบคุมตัวเองไปแล้วสิ แล้วค่อยๆสูญเสียความรู้สึก ข้ายัง ไม่ตาย พี่ชาย เจ้าใช่พี่ชายของข้าหรือเปล่า ก่อนจะสูญเสียความรู้สึก มีเสียงของเด็กสาว ดังผ่านหูข้า ช่างไพเราะ น่าอิจฉามาก น่าอิจฉาพี่ชายของเจ้ามากๆ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสื่ออะไรนะ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกไงนะ เป็นจุดกำเนิดของตัวละครน้องเขานะ เดี๋ยวจะพยายามไปหาวิดีโอประกอบนะ ว่ามีหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีก็ <laughs> จินตนาการเอาแล้วกันนะ อันนี้ผมก็ขออภัยด้วยนะ เพราะคนอ่านก็งงเหมือนกัน <laughs> โอเค ก็จบไปก่อนแล้วกันนะครับ เกม onmyoji arena ใน part ที่ 29 หรือ 28 ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> ถ้าเกิดใครชอบนะก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็กดติดตามนะครับ ถ้าอยากจะแบ่งปันก็กดแชร์นะครับ มีอะไรอยากจะสอบถามหรือว่าจะ request เกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเช่นกันนะครับอ๋อแล้วก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพจมีชื่อโอโยนะครับ พิมพ์ไปตามชื่อช่องก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจโอไวก็ได้นะครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับ ในนั้นก็จะแชร์เกี่ยวกับคลิปเกมนะครับที่ลงในช่องของเรานะครับ แล้วก็ลงเกี่ยวกับการ์ตูนมีมนะครับที่เป็นตัวละครมาสคอตจากช่องนะครับ ใครที่สนใจก็ฝากไปกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
震えて一片の涙を流した。何かにつながれてことともに歩き出したら円を描くように現れては消えて繰り返す。天に昇れ土に帰れ。